ในคลิปนี้เราก็จะเรียนหัวข้อเรื่องเซลล์ทุติยภูมินะคะ เซลล์ทุติยภูมิ มันจะเป็นเซลล์กัลวานิกนะคะนักเรียน ซึ่ง จะต้องมีการอัดไฟหรือประจุไฟก่อนใช้ แล้วพอเราใช้ไฟหมดแล้วเนี่ยสามารถที่จะกลับมาประจุไฟหรืออัดไฟได้ใหม่ ก็คือพูดง่ายๆว่าเซลล์ทุติยภูมิมันใช้แล้วซ้ำใช้ซ้ำได้อีก แต่ถ้าเซลล์ปฐมภูมิก็คือใช้แล้วทิ้งก็อย่างเช่นถ่านไฟฉายนะคะ ดังนั้นตัวอย่างของเซลล์ทุติยภูมิก็อย่างเช่นเซลล์สะสมไฟฟ้าแบบตะกั่วหรือที่เราเรียกว่าแบตเตอรี่ เซลล์นิกเกิลแคดเมียม เซลล์โซเดียมซัลเฟอร์อย่างนี้เป็นต้นนะคะ เรามาดูเซลล์ทุติยภูมิชนิดแรก ก็คือเซลล์แบตเตอรี่นะคะ หรือเรียกว่าเซลล์สะสมไฟฟ้าแบบตะกั่วนะคะ เซลล์ชนิดนี้เรียกทั่วไปว่าเป็นแบตเตอรี่ก็จะใช้ในรถจักรยานยนต์ใช้ในรถยนต์ นะคะ ขั้วแอโนดนะเนื่องจากว่าเป็นเซลล์กัลวานิก ดังนั้นขั้วแอโนดก็จะเป็นขั้วลบก็จะประกอบไปด้วยโลหะตะกั่วนะคะทำหน้าที่เป็นขั้วแอโนด ส่วนขั้วแคโทดหรือขั้วบวกนะคะก็จะได้แก่เลดโฟออกไซด์นะคะเลดโฟออกไซด์หรือ พี บี โอ สอง นะคะทุกคน สารละลายอิเล็กโทรไลต์ก็คือน้ำกรดหรือที่เรียกว่าสารละลายกรดซัลฟูริกนั่นเอง ดังนั้นในแบตเตอรี่ก็จะต้องมีการเติมน้ำกรดลงไปด้วยนะคะะเรามาดูปฏิกิริยา เรามาดูในกระบวนการจ่ายไฟอัดไฟนะคะ จากกระบวนการจ่ายไฟก็คือขณะเช่นตอนที่เราขับรถยนต์หรือขี่รถมอเตอร์ไซค์นะคะ มันก็จะมีกระบวนการจ่ายไฟเกิดขึ้น นะคะ ปฏิกิริยาที่ให้ดูก็คือจากซ้ายไปขวา นะคะอ่ะมาดู ดังนั้นตะกั่วก็จะเป็นขั้วแอโนดหรือขั้วลบ ขั้วบวกหรือแคโทดก็คือเลดโฟออกไซด์นะคะ ปฏิกิริยาสุดท้ายที่ได้ก็คือที่ขั้วแคโทดกับแอโนดเนี่ยนะคะ เราก็จะได้ผลิตภัณฑ์ก็คือ พี บี เอส โอ สี่ ก็คือเลดทูซัลเฟตนั่นเองนะคะ ส่วนกระบวนการอัดไฟหมายความว่าเวลาที่เราใช้จนแบตหมดไปแล้ว เราก็จะต้องนำกลับมาประจุไฟใหม่ ดังนั้นกระบวนการอัดไฟก็จะเกิดขึ้นจากขวาไปซ้าย ดังนั้นทั้งขั้วแอโนดและแคโทดก็จะมีเลดซัลเฟตนะคะเลดทูซัลเฟตเนี่ยเป็นทั้งขั้วบวกและขั้วลบหรือเป็นทั้งแอโนดและแคโทดนั่นเอง ผลิตภัณฑ์สุดท้ายที่ได้ก็คือที่แคโทดเราก็จะได้เลดโฟออกไซด์ส่วนที่ขั้วลบหรือแอโนดเราก็จะได้ตะกั่วเกิดขึ้นนะคะก็หรือ พี บี นั่นเอง เรามาดูต่อเลยนะ เซลล์แบตเตอรี่เนี่ยจะต้องต่อแบบอนุกรมนะคะหกเซลล์ แต่ละเซลล์เนี่ยก็จะมีค่าศักย์ไฟฟ้าแค่ สอง โวลต์ ดังนั้นพอต่อกันแบบอนุกรม หก เซลล์ หกคูณสอง ก็จะได้ สิบสอง โวลต์นั่นเองนะคะ นี่คือปฏิกิริยารวมของการจ่ายไฟและการประจุไฟนะคะ ก็คือเลดทูซัลเฟตจะทำปฏิกิริยากับน้ำ แล้วก็ได้ตะกั่วนะคะ แล้วก็เลดโฟร์ออกไซด์ รวมทั้งก็จะมีไฮโดรเจนไอออนเกิดขึ้น แล้วก็ซัลเฟต ซึ่งสองตัวนี้ก็จะมาจากกรดซัลฟูริกนั่นเองนะคะ หรือน้ำกรดนั่นเอง มันก็จะแตกตัวออกมาเป็นไฮโดรเจนไอออนกับซัลเฟตไอออนนะคะ ประโยชน์ของเซลล์แบตเตอรี่ หรือเซลล์สะสมไฟฟ้าแบบตะกั่วนะคะ ก็คือใช้ในรถจักรยานยนต์รถยนต์ แล้วก็ใช้ในการชุบโลหะ อย่างเช่นเราจะเอาโลหะเงินไปชุบให้เป็นทองแบบนี้เป็นต้นนะคะ หรือเอาสังกะสีไปชุบให้เป็นเงินนะคะ นี่คือประโยชน์ของเซลล์แบตเตอรี่ ต่อไปเซลล์ทุติยภูมิชนิดที่สองที่เราจะเรียนวันนี้ก็คือเซลล์นิกเกิลแคดเมียม ก็จะเป็นโลหะนะคะ ก็มีโลหะนิกเกิลกับแคดเมียม หรือเราเรียกย่อๆว่าเซลล์นิแคทนะคะอ่าขั้วแอโนดนะคะ แอโนดก็คือขั้วลบก็จะเป็นโลหะแคดเมียมนะคะ ก็คืออันนี้นะคะที่นักเรียนเห็นอันเนี้ยเนี่ยสีเทาๆเนี่ยนะคะ แคดเมียมก็จะเป็นแอโนดนะคะ ส่วนนิกเกิลก็จะเป็นแคโทดนะคะขั้วบวกหรือนิกเกิลก็คืออันเนี้ยสีดำๆเห็นไหมคะ ก็จะเป็นนิกเกิลหรือแคโทด สารละลายอิเล็กโทรไลต์ก็จะเป็นสารละลายเบสของนิกเกิลนะคะให้พลังงานไฟฟ้าก้อนละ หนึ่งจุดสาม โวลต์ นี่คือเซลล์นิกเกิลแคดเมียม นะคะ นิกเกิลนะคะ นิกเกิลเป็นขั้วแคโทดเนาะ แอโนดก็จะเป็นแคดเมียมนะคะ นิกเกิลก็จะเป็นแคโทด นะคะ มาในรูปของสารประกอบนะคะ แคดเมียมก็จะเป็นแอโนดนะคะ อันนี้ต้องจำนิดนึง ต่อไปปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นนะคะ มีอะไรเกิดขึ้น ที่ขั้วแอโนดก็คือแคดเมียมนะคะ ก็จะให้อิเล็กตรอนออกมา เห็นไหมคะ ส่วนขั้วแคโทดก็คือสารประกอบของนิกเกิลนะคะ ก็จะรับอิเล็กตรอน ปฏิกิริยารวมที่เกิดขึ้น อันนี้ก็จดลงไปได้เลย โลหะแคดเมียมก็จะทำปฏิกิริยากับสารละลายนะคะ แล้วก็ทำปฏิกิริยารวมกับน้ำนะคะ นี่คือทำยากับสารละลายอิเล็กโทรไลต์ แล้วก็ได้แคดเมียมไฮดรอกไซด์ แล้วก็ได้นิกเกิลไฮดรอกไซด์ ตรงเนี้ยนักเรียนไม่ต้องไปจำก็ได้นะคะ แต่ขอให้เข้าใจว่าที่ขั้วบวกขั้วลบมันเกิดอะไรขึ้นนะคะ ก็เหมือนเดิมเนาะ ที่แอโนดก็คือแคดเมียมก็จะให้อิเล็กตรอน แคโทดก็คือโลหะ ซึ่งอันเนี้ยนะคะ เป็นขั้วแคโทดก็จะรับอิเล็กตรอนนะคะ อ่ะทีนี้มาดู ข้อดีข้อเสียเนาะอ่ะทีนี้มาดูประโยชน์ก่อนก็ได้ เซลล์นิกเกิลแคดเมียมเนี่ยพอเราใช้ไปนานๆนะคะไฟก็จะเริ่มหมดหรือเรียกว่าถ่านหมดนั่นเอง เราก็เอาไปประจุไฟใหม่ เพื่อให้มันเกิดปฏิกิริยาย้อนกลับ เซลล์นิกเกิลแคดเมียมก็จะใช้กับพวกแบตเตอรี่ที่ใช้ในโทรศัพท์มือถือนะคะ เครื่องโกนหนวดไฟฟ้านะคะ แบตที่ใช้ในเครื่องคิดเลขแล้วก็กล้องถ่ายรูป ดังนั้นมันก็จะค่อนข้างมีขนาดเล็กนะคะ อ่ะมาดู เอ่อ ข้อดีข้อเสียนะคะ ข้อดีข้อเสียของเซลล์ เอ่อ นิกเกิลแคดเมียมนะเซลล์ของนิกเกิลแคดเมียมก็จะมีข้อเสียก็คือมันทำให้เกิดโรคอิไตอิไต เพราะอะไรคะ เพราะ มันทำให้เกิดโลหะแคดเมียม นะคะ ซึ่งเป็นโลหะที่เป็นพิษนั่นเอง ทีนี้โรคอิไตอิไตนะมันเป็นโรคที่เกิดจากการได้รับสารแคดเมียมเป็นเวลานานนะคะ โรคนี้มันเกิดขึ้นครั้งแรกที่ประเทศญี่ปุ่น ซึ่งเป็นเหมืองสังกะสี แล้วในการถลุงสังกะสีนะมันก็จะมีแคดเมียมนะ ปนออกมาในแร่นะคะ แล้วพอทิ้งลงสู่แหล่งน้ำเนี่ย นะคะ ในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยพอคนได้รับสารแคดเมียม ซึ่งปนเปื้อนมากับน้ำนะคะ ก็ได้รับจากการสูดดมกับการทานทานอาหารเข้าไป นะคะ อาการที่เกิดขึ้นนะคะ จากการสะสมเป็นเวลานาน ถ้าในระยะเฉียบพลันก็จะปวดหัวมากๆนะคะ หายใจลำบาก อ้วกหรืออาเจียน ปวดท้องอย่างรุนแรง นะคะ ถ้าระยะรุนแรงนะคะ ระยะที่สองก็ภาวะปอดล้มเหลวแล้วก็เสียชีวิตได้ สาเหตุที่เราเรียกว่าโรคอิไตอิไตนะมันเป็นภาษาญี่ปุ่นนะคะ ความหมายของคำนี้ก็คือเป็นเสียงร้องที่แสดงถึงความเจ็บปวดนะคะ ก็เหมือนเหมือนกับโอ๊ยโอ๊ยแบบนี้เนาะดังนั้นเราก็เลยตั้งชื่อว่าโรคอิไตอิไต ผู้ป่วยจะทรมานมากนักเรียนเห็นไหมคะ หลังจะโค้งงอนะคะ อันนี้เป็นพิษของแคดเมียมนะคะ ต่อไปเซลล์ชนิดที่สามก็คือเซลล์โซเดียมซัลเฟอร์นะคะทุกคน เซลล์ชนิดนี้ทั้งสารตั้งต้นและผลิตภัณฑ์ลักษณะเด่นเลยก็คือเป็นของเหลว ดังนั้นในเซลล์โซเดียมซัลเฟอร์เนี่ยอุปสรรคก็คือจะต้องคอยควบคุมอุณหภูมิของเซลล์ให้อยู่ที่อุณหภูมิสูงถึง สามร้อยห้าสิบ องศาเซลเซียส ซึ่งถือว่าเป็นอุณหภูมิที่สูงมากๆ ก็เลยจะต้องมีสารที่ใส่เข้าไปนะคะ อิเล็กโทรไลต์เพื่อคอยควบคุมอุณหภูมิด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ เซลล์โซเดียมซัลเฟอร์นะคะที่ขั้วแอโนดนะคะก็จะเป็นโซเดียมเหลวนักเรียนเห็นไหมคะซึ่งเป็นสีฟ้าๆตรงนี้เนาะส่วนแคโทดนะคะก็จะเป็นซัลเฟอร์ก็จะเป็นกำมะถันเหลวนะคะผสมกับผงแกรไฟต์สารละลายอิเล็กโทรไลต์เราจะเรียกว่าเบต้าอะลูมินาตรงนี้สำคัญมากนะคะอันนี้ออกสอบแน่นอนเบต้าอะลูมินาก็จะคั่นกลางระหว่างแคโทดกับแอโนดนะคะก็ใส่ลงไป เบต้าอะลูมินาเนี่ยก็จะเป็นของผสมระหว่างโลหะโซเดียมแมกนีเซียมแล้วก็อลูมิเนียมอันนี้นักเรียนต้องจำให้ดีเลยนะคะอ่ะเห็นไหมอันนี้แอโนดนะคะก็คือโซเดียมเหลวแคโทดก็จะเป็นกำมะถันเหลวนะคะตรงกลางก็จะเป็นสารละลายอิเล็กโทรไลต์นะคะที่เรียกว่าเบต้าอะลูมินานั่นเองเนาะมาดูต่อเลยเซลล์โซเดียมซัลเฟอร์นะคะที่ขั้วแอโนดนะก็จะมีการโลหะโซเดียมนะแต่ทีเนี้ยมันเป็นของเหลวไปแล้วเนาะโซเดียมเหลวก็จะให้อิเล็กตรอนออกมาและโซเดียมก็จะกลายเป็นโซเดียมไอออนส่วนที่ขั้วแคโทดก็ซัลเฟอร์หรือกำมะถันซึ่งอยู่ในรูปของของเหลวก็จะรับอิเล็กตรอนนะคะแล้วก็กลายเป็นซัลไฟต์นะซึ่งก็จะอยู่ในรูปของของเหลวเช่นเดียวกันปฏิกิริยารวมก็คือโซเดียมเหลวนะคะก็จะทำปฏิกิริยากับกำมะถันเหลวแล้วก็จะกลายเป็นสารประกอบนะคะ เอ็น เอ สอง เอส ตัวนี้นะคะส่วนสูตรที่ว่าอะไรมันจะเป็นยังไงก็ไม่เป็นไรนะคะขอให้เข้าใจปฏิกิริยาในภาพรวมก็พอนะคะเซลล์โซเดียมซัลเฟอร์ในรูปที่เราเห็นนะนะค่าศักย์ไฟฟ้าก็จะสูงกว่าเซลล์แบตเตอรี่นะคะแบตเตอรี่เนี่ยเขาเซลล์ละสองโวลต์เนาะแต่เซลล์โซเดียมซัลเฟอร์ก็จะสูงขึ้นมาอีกนั้นอีกนิดนึงก็คือเป็น สองจุดหนึ่ง โวลต์ถามว่าเซลล์โซเดียมซัลเฟอร์เอาไปใช้ประโยชน์อะไรก็คือเอาไปใช้กับรถยนต์ไฟฟ้านะคะรถไฟฟ้าเช่นจักรยานไฟฟ้าเป็นต้นแล้วก็ใช้ในแบตเตอรี่คอมพิวเตอร์รวมทั้งเครื่องจักรขนาดใหญ่ด้วยนะคะก็มีความสำคัญไม่ใช่น้อยเลย ข้อดีข้อเสียนะคะเซลล์โซเดียมซัลเฟอร์เนี่ยอายุการใช้งานนานกว่าเซลล์แบตเตอรี่จำไว้เลยนะคะแต่ข้อเสียก็คืออย่างที่บอกว่าเนื่องจากว่าสารตั้งต้นและผลิตภัณฑ์เนี่ยมันเป็นของเหลวตลอดเวลานะคะก็จะต้องคอยควบคุมอุณหภูมิให้อยู่ที่สามร้อยหก สามร้อยห้าสิบ องศาเซลเซียสเพื่อให้โซเดียมกับซัลเฟอร์หรือกำมะถันเนี่ยซึ่งจริงๆโซเดียมเนี่ยเขาเป็นโลหะนะคะจะต้องทำให้โซเดียมเนี่ยมันอยู่ในสภาพที่เป็นของเหลวตลอดเวลาและจุดหลอมเหลวของเขาสูงมากนะคะดังนั้นก็จะต้องควบคุมอุณหภูมิให้อยู่ที่ ส ร้อยห้าสิบ องศา เพื่อให้สารตั้งต้นอยู่ในสภาพหลอมเหลว อันนี้คืออุปสรรคนะคะ แต่ในปัจจุบันนี้เราก็ได้มีการพัฒนาเซลล์โซเดียมซัลเฟอร์ให้สูงขึ้น โดยมีการใช้สารประเภทพอลิไดซัลไฟด์ก็อย่างเช่น พอลิเอทิลีนไดซัลไฟด์นะคะ ใช้สารตัวนี้มาเป็นขั้วแคโทดแทนที่จะใช้ซัลเฟอร์ที่อยู่ที่เป็นกำมะถันหลอมเหลวอย่างเดียวนะคะ ไอพอลิเอทิลีนไดซัลไฟด์เนี่ยก็จะทำงานได้ดี ที่อุณหภูมิสูงกว่าจุดหลอมเหลวของโซเดียมก็คือที่อุณหภูมิ เก้าสิบ องศาเซลเซียสนะคะ นี่ก็คือมีการพัฒนาขึ้นมา เบต้าอะลูมินานะคะอยู่ตรงกลาง ในเนี้ยรูปสุดท้ายอันนี้ก็จะตรงกับในเอกสารประกอบการเรียนนะคะ นักเรียนก็ลงสีให้เรียบร้อยสวยงามเนาะ เดี๋ยวครั้งหน้าเราก็จะไปเจอเซลล์ทุติยภูมิที่เหลือนะคะ แล้วก็ อีกไม่นานก็จะจบแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ